ที่สาม ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้เวลาแค่ หนึ่งสัปดาห์นะพอเจ็ดวันก็จะถึงวัน มาภาวนา ของพรรษา และพรุ่งนี้วันที่สี่ห้าหกเจ็ด ก็มีการสอบ ตามสนามหลวงนักธรรมตรี ของพระนวกะ สอบวันละหนึ่งวิชา มีวิชากระทู้ธรรมะพุทธประวัตินั่นกับพระวินัย เนี่ยเรื่องธรรมวินัย พุทธประวัตินะก็คงจะเข้าใจได้ง่ายนะ กระทู้ธรรมก็เกี่ยวกับเรื่อง ของการ แต่งเรียงความ ในเรื่องของธรรมะนั่นเอง ในเรื่องของธรรมะนี่ตั้งแต่ธรรมะบทที่สอง เรียกว่าสติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เป็นธรรมที่มีอุปการะมาก จะมีคำถามว่าธรรมที่มีอุปการะมากคือธรรมอะไร ก็คือสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวนั่นเอง เมื่อเรามีสติมากๆ อยู่ในปัจจุบัน ระมัดระวัง พูดน้อย นอนน้อยตื่นด้วยความเพียร สติแนบแน่นที่ใจความปรุงแต่งมันจะน้อยลง แต่เราปฏิบัติ ถ้าเราเคยฝึกสมาธิมาก่อน เราเริ่มต้นสมาธิมันก็ไปได้เร็ว อย่างเราเคยฝึกสมาธิได้อุปจารสมาธิมาแล้ว แต่ต่อมานั้นเราไม่ได้ฝึก จิตของเรา อารมณ์เราเรียกว่านิวรณ์มันก็ถมทับจิตใจของเรานั่นแหละ ทุกวันทุกวัน หลายวันหลายเดือนหลายปี จิตก็วุ่นวายไม่สงบ แล้วเมื่อเห็นโทษของอารมณ์ที่มันวุ่นวายอย่างนั้น เราก็เริ่มฝึกใหม่ ในเบื้องต้นก็อาจจะยากสักหน่อย ใช้เวลาเหมือนกัน อาจจะสี่สิบนาทีสี่สิบห้านาทีถึงจะเริ่มสงบ ตอนท้ายๆสักห้านาที เราก็เริ่มเข้าใจแล้ว เห็นสติมาต่อเนื่องดีเนี่ย เราคงจะเคยมีประสบการณ์ละมือ มือค่อยๆหายไป เท้าค่อยๆหายไปเรื่อยๆรู้สึกมันเบาขึ้น ร่างกายนี่มันเบาขึ้น อาจจะถึงครึ่งตัวนะมันเบานะ ถ้าสติมันต่อเนื่องได้ดีขึ้นน่ะ มันก็จะเบาไปทั้งตัวแหละ ซึ่ง ร่างกายนี่กับน้ำหนักก็เหมือนเดิม ทำไมเมื่อเรานั่งธรรมดายังไม่สงบ คือเรามีลักษณะว่ามีตัวเรานั่นแหละ เรามีตัวเราก็มีน้ำหนักของตัวเรา แสดงว่าในช่วงนั้นจิตก็มีอุปทานในรูปในนาม ในเมื่อสติแนบแน่นดีสมาธิตั้งมั่นนะนะ กายเบาก็จิตเบาหมด เหมือนกับไม่มีร่างกายแล้ว มันเบามันเป็นปุยนุ่นอย่างเงี้ย เมื่อมันแนบแน่นดีแล้วมันก็เหมือนกับเรานั่งอยู่บนกลางอากาศ ไม่มีร่างกายมันว่าง ว่างจากความยึดถือด้วยสมาธิข่มเอาไว้ นี่เราก็มีความสงบได้ระดับหนึ่ง อาจจะอยู่นานก็ได้นะ ถ้าเราฝึกได้ดีแล้วอาจจะอยู่ได้เป็นวันก็ได้ แต่ถ้าเริ่มต้นอาจจะฝึกสงบได้แหละครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ออกจากสมาธิมาแล้วก็ยังเบากายเบาใจอยู่แหละ แล้วจิตก็ค่อยรับรู้อารมณ์ก็ค่อยๆมีตัวเราของเรา สมาธิ คลายตัวไปแล้วก็เกิดความยึดมั่นถือมั่นเหมือนเดิม ก่อนที่สมาธิจะคลายตัวอย่างนั้นเราอาจจะพิจารณาในกายนี้ ยังเป็นธาตุ มันเป็นของไม่สวยไม่งาม แตกสลายเป็นธาตุเป็นความว่างอะไร เมื่อเราเห็นอย่างนั้นล่ะจิตก็จะปลอดโปร่งขึ้น เท่ากับเราได้ทำลายความเห็นผิดทีละน้อย อย่างศีลสมาธิปัญญามารวมกันเข้ามาเห็นชัดเจนนะนะ เราเห็นธรรม แต่ก่อนที่จะเห็นธรรมนั้นแหละ จิตมันจะสงบเข้ามาทีละน้อยอย่างนี้แหละ ต่อที่แรกเราสงบตอนนั่งนะต่อมาเดินเราก็สงบได้ได้เหมือนกัน เดินจงกรมแล้วก็สงบเท่ากับที่เรานั่งสมาธิ นี่มันปรับได้อย่างนี้ พอนั่งสมาธิไปแล้ว จิตแนบแน่นดีกับสมาธิเพิ่มขึ้นอีก งั้นตอนนี้เราจะเริ่ม ง่ายขึ้นในการปฏิบัติ จิตรวมกันเข้ามาแล้วมีความเย็นก็ได้ เย็นอยู่ในความรู้สึกที่หัวใจนะ มันเย็น ในวันน้ำเลี้ยงหัวใจ ของเราคือมีสมาธินะ กายเบาจิตเบา ทั้งวันนะ ตอนจะพักอาจจะสมาธิ สติมันอ่อนลงบ้าง ตื่นขึ้นมามันก็เข้าที่เลย พอกำหนดสติ จิตก็สงบเลย ถ้าอย่างนี้การปฏิบัติก็ง่ายขึ้นละ ก็ง่ายขึ้น พิจารณาสอนจิต ละตัวละตนเปลี่ยนความเห็นมันง่าย เห็นไหมจิตดวงเดียวนี่แหละ มันวุ่นวายกับจิตดวงนี้สงบกับจิตดวงนี้แหละ จะรู้ธรรมเห็นธรรมก็จิตดวงนี้เอง แต่ถูกความหลงครอบงำ ก็พาเราปรุงพาเราแต่งไปตามอารมณ์ ยินดีกับปรุงไปยินร้ายกับปรุงไป ความรักความชังความโกรธความเกลียดความกลัวก็ปรุงไป คือความวุ่นวาย เราก็ต้องมาฝึกจิตนะให้สงบ ถ้าสงบดีแล้วเนี่ยมันกายเบาจิตเบาอิ่มใจเนี่ย เออมันก็มองเห็นเป็นธรรมะ ไม่เป็นตัวเรา คนเราเกิดขึ้นมาก็ต้องแก่ทั้งเจ็บต้องตายเหมือนกัน ไม่มีเราไม่มีเขา ปัญญาเกิด จะเดินจงกรม อยู่ที่น่ากลัวมันก็ไม่กลัวนะ แต่ถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยมันแสนกลัวเลยแหละ มันหลงไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา มีศรัทธาและมีความเพียรนะตั้งใจ พยายาม เจริญสติให้ต่อเนื่อง สัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก แก่ใจของเรา การปฏิบัติก็มีอยู่แค่นี้เอง ไม่ใช่มาก มีศีลสมาธิปัญญา ที่พระพุทธเจ้าเทศน์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็รวมลงมาแล้ว ก็คือรูปนามนี้แหละที่ใจไปยึดถือมันตัวเราของเรา องค์ก็ทรงสอนแล้วว่ารูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยง ตรงๆเลย เปิดเผยเลย แต่ใจเราไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยแหละ เพราะอะไร เพราะใจยังถูก ความหลงมันปกปิดไว้ นี่เรามาต่อสู้มาติดต่อสู้กับสิ่งที่มัน กดถ่วงกดทับจิตใจของเรานี่แหละก็คือตัวความหลง อภิชฌาตัณหาอุปาทาน เราเดินมรรคในใจจึงเหมือนกับว่าเป็นสองคนนั่นนะ ตัวศีลสมาธิปัญญาเป็นมรรคถ้ามีกำลังกล้านะ ก้าวชนะ โตประทานได้ แม้แต่ในขั้นสมาธินะ ถ้าเรามีสติดีสัมปชัญญะรู้ตัวดีแล้ว แนบแน่นได้ดี ตัวนิวรณ์ก็ถอยห่างจากใจไปเราก็เห็นความสงบแหละถึงแม้จะไม่ได้นิ่งเลยทีเดียวนะ แต่ก็เกือบจะนิ่งที่ท่านเรียกอุปจารสมาธิ อุปจาระก็คือว่า ใกล้สู่ความสงบ นั่นเปรียบเทียบเหมือนกับเรา มาถึงชานของบ้านชานของ ระเบียงของอุโบสถอย่างเงี้ย จะเข้ามาในพระอุโบสถอยู่แล้ว อยู่ระเบียงแล้ว ก้าวข้ามมาก็เข้าสมาธิแล้ว สมาธิที่กายเบาจิตเบาเนี่ย เข้าใกล้สู่ความสงบ เมื่อเราฝึกไปทำอย่างนี้สม่ำเสมอแหละ วันหนึ่งก็จะสงบเข้ามานะไม่ตกวิจารปิติสุขเอกตา กว่าจะทำสม่ำเสมอเถอะ ในเบื้องต้นเนี่ยนั่งกายเบาจิตเบาสงบได้เดินก็เบาได้ ถึงตรงนี้แล้วก็แสดงว่า เราได้สร้างสมบรมบารมีมามากนะ ถึงทำได้ ไม่ใช่ง่ายหรอก เมื่อจิตของเรามันสงบได้ดีอย่างนั้น การเรียนรู้ธรรมะไม่ยาก มองเห็นง่าย การเห็นธรรม อยู่ใกล้ๆเอง เหมือนเดินจิตสงบมานั่งก็สมาธิเข้ามาเป็นหนึ่งเนี่ย เหมือนลูกตุ้มนาฬิกา มันนิ่งเลยเนี่ย เราก็อ่านตำรามาเหมือนกันนะวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาก็รู้จักเป็นองค์ของปฐมฌาน แต่เวลาสมาธิมันเกิดขึ้นกับเรานะเฮ้นี่มันคืออะไร อยากจะคิดนะ ก่อนจะนั่งก็อยากจะหยุดคิด พอนั่งแล้วความคิดไม่มีก็อยากจะปรุงให้มันคิดเนี่ยดูดิ มันสงสัยไหม แต่ปรุงยังไงเขาก็ไม่คิดเขาก็นิ่ง เป็นสมาธิ เออ ศึกษาไปแล้วก็จึงรู้ว่าโอ้นี่เนี่ยสมาธิเป็นแบบนี้ นี่มันดีเหลือเกิน ออกมาจากสมาธิแล้วมันมีกำลัง มีพละมีพลัง สติพละสมาธิพละ สมาธิสัมโพชฌงค์อย่างนี้ มีกำลัง ที่พิจารณาสู่ปัญญาสัมโพชฌงค์ มันอยู่ในนี้เองนะการปฏิบัติ ถ้า จิตเราทำได้จะเป็นหนึ่งอย่างนี้ละพิจารณาแล้วเห็นแล้วหลักกายมันว่างจิต นะ กจิตพิจารณากายมันว่าง เข้าใจแล้วว่าทางนี้ที่จะเห็นธรรมะ ขั้นเด็ดขาด ในเบื้องต้นก็มั่นใจอยู่ละ แต่ความมั่นใจมันก็มั่นขึ้นไปอีก เข้าสู่โคตรภูจิตโคตรภูญาณนั่นนะ จะไม่สงสัย ในสุดก็จะรวมกันเข้ามาเห็นชัดรู้เพียงรู้อย่างเดียวนั่นเองก็เห็นธรรม เห็นธรรมแบบขั้นที่มัน เข้มข้น การเห็นธรรมขั้นแรกนี่ไม่ต้องมากหรอก เปลี่ยนความเห็น ที่เราไม่เคยรู้จักก็เห็นมันเป็นความว่างสิ่งสมมุติทั้งหลายในโลก ทั้งร่างกายเรา เป็นสมมุติทั้งนั้น เป็นเป็นเพียงเปลี่ยนความเห็นเท่านั้นเอง สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ วัตถุธาตุทั้งหลายก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสมมุติ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สมมุติเท่านั้นเองจิตก็วิมุตติแล้ว จากนั้นไปอีกเราต้องเพียรพยายามปฏิบัติ ให้มันลึกซึ้งเข้าไปอีกแหละให้ปัญญาเกิด ก็ให้มีความตั้งใจกันนะทำอย่างนี้ให้ต่อเนื่องละ ไม่นานเราก็จะรู้ธรรมเห็นธรรมกัน